สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำกับช่องแชมป์พล Official ครับบรรยากาศช่วงแรงๆครับพี่น้องสามโมงบ่ายสามตรง อากาศดีมากครับ
อยู่ชายทะเล
เหมือนอยู่ชายทะเลอากาศลมเย็นสบาย น้องนุ้ยก็ โอ้ยวันนี้ต้องเป็นต้มยำปลาหมึกแน่นอนเลย
อุ้ยระวังหนวดปลาหมึกเกาะ
โอ้ หนวดปลาหมึกไม่มีแต่หนวดพญาแหลม แมน
แม่แรง
เดี๋ยวนี้เด้
เออเออขึ้นเอา
แมนเทิงปลาหมึกเนาะ
แต่ก่อนจะไล่มาเอาปลาหมึกเด้อพอแหลมปลาหมึกปลาหมึก FC เขามันเงียบกิ๊บ
โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีมาดามแป๋วนะครับ
โอ้ยมา
ไปปักตะไคร้แล้ว
โอ้ยไอ้ขอไปปักยังสิไข่กว่าเจ้าอยู่เจ้ายังว่าได้เซิงด้วย
พ่อเจ้าคือจังหนาบ่เจ้าคือจังอัน
เดี๋ยว อิหยัง
ขออนุญาตแหน่
บ่ บ่
ขออนุญาตอย่าไล่เจ้าไปหยังขึ้นหนาอู้ด
หูยดอกมันอ้วน หน้าแลหน้าดำมันบ่
ซ้ำบักไส้เอาแล้วเดี๋ยวเนี่ย
หน้าอ้วน
เจ้า เจ้าหันไปเบิ่งบักไส้ดู
เอ
เจ้าหันไปเบิ่งบักไส้
อ เฮาก็บ่ได้รอคือบักซ่านเนาะเอ๊ะเอ๊ะ
บ่แม่น ใช่
เออเออเฮาก็บ่คือบักซ่านล่ะเออแต่ละบักซ่าน
ใช่ บ่แม่นแล้วคือมึงว่าแล้วหน้ากลมครับบ่ประมาณสุด
ก็ยังบ่อ้วน
เอาถือไว้ก่อน
แผนกเคลียร์นะครับผม
เอาถือไว้จังพอเอาไปเบิก
เอาเคลียร์ไปเคลียร์ไป
เอาแล้วเดี๋ยวหนู
นะครับบรรยากาศครับ
ร่วมแล้วกันเดี๋ยวหนูสิส่งบอกไว้
เวทีสุดยอดแล้วครับ เสร็จแล้วครับ มาเลยครับพี่น้องเด้อคืนนี้ต้องว้าวแน่นอนครับ ทะเลก็คือชีวิต ทะเลก็มีน้ำใจ เด็กน้อยเด้
เจ๊ไรเจโม่วะที
อ๋อ เจ๊โม
มันไปขายดากบอกวัน
เออ
บ่
บักงอพาเข้าไป
ไปเรียนไหมวะ
สู้น่ะไปหาแดนไหม
บักงอน่ะพาเข้าไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อ
คุณคุณพึ่งอยู่ทั้งรถติยาย นี่เดมน้ำโมสิตามอยู่เนี่ยไอ้โยมกำลังสาร
ยาวนี่ครับ ยาวสวัสดีครับ
ครับ
ล่าสุดนั่งยักษ์มาพอกันล่ะอาสุนเอาเอา
ตีฉีบมึงเนี่ยมึงเบามั้งของหูกูนะ
อืม ไป
มรสุมมรสุมกำลังมา
ไปเอิ้นพระอภัยมณีมา
ผู้ใดไปแหลม
เป่าปี่ บ่
ผู้ใด
พี่ซาน
โอ้ย
นั่งอยากบาดแม่มึงติสวยปะนี่
เออ
โอ้ยอย่าว่ากับแม่เจ้าเจ้าลองเห็นสิเจ้าลองเห็นสิไม่ด้วยไม่ด้วยเจ้าลองเห็นสิ
แม่ มึงเว้าดู๋เด้อเงินมึงบ่ออกเด้อ ของบักงอบ่ต้องจ่ายมันเด้องวดแรก
โอเค
เออ
บ่ข่อยก็
ให้มันครบสี่งวดจั่งจ่ายมัน
ข่อยหักไว้หักไว้เลย
บ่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 ข่อยสิบ่
ถ้าปากว่าดีข่อยหักไว้เลย
เออ
บ่ข่อยสิบ่เอาเงิน เพราะว่าข่อยเป็นคนรักองค์กรไง
ป๊าด บ่เอาตลอดเดินสายเลยแม่นบ่
บ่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 เอาในวีคนี้แล้วเจ้าวีคหน้ายังว่ากันไหม
ไคอยู่ดอกแม่เพิ่นอยู่แถวนี้
แน่
โอ้ย คืออยู่
ฟ้าเดี๋ยวยังใหม่แล้วเว้ย
ไม้หนึ่งนอนในรถ ทักหาข้อยแต่ อั่น พ่ออยู่ไสเพิ่นว่า
พูดเลยโอ้ไม่นั่นน่ะ
เออบักยาว
เอ้ยโอ้
พ่ออยู่ไสอย่าขึ้นไปนั่งแอร์หั้นนะ
ยายไล่ยายหวานก็ยังทวงเจ้า
ว่า
หน้ากลมตุปูคือสินอนกินอิ่มกินเต็ม
เออ
นอนนอนว่าซั้น
คักเนาะ ติดแก้มเต็ม
กินอิ่มนอนอุ่นไงแม่
กินอิ่มนอนอุ่น
เออ
เปิดรถ โอเค
กินอิ่มนอนอุ่นกินอิ่มนอนเย็น
เจ้าเห็นผู้บ่าวข้อยบ่นั่งในรถ
เออ
ไปเบิ่งแม
เหลือใหม่หนึ่งนี่นั่น
ไปเบิ่ง ไปเปิดเบิ่ง
ว่าท่านออกมา
พี่ยาว <laughs> เย็นว่าซั้นอยู่ในรถ โอ้โฮ ฮะ
ถามหาแม่
อ้วนก็ช่างเถาะ บ่ บ่อ้วนส่ำยายนุ้ยดอก แม่ออกมานอกเด้อ รถลำโพงสิเข้า ฮะ ได้ได้
เอาแม่นปิ้น
เอาพ่อ
เอ้า
เป้า
คุ้มตาเริ่มดำแล้ว คุ้มตาเริ่มดำแล้ว เริ่มคือเก่าแล้ว
น้ำหนักเริ่มลดแล้ว
บ่ดำจั่งใด
ฮะ
บ่ดำจั่งใดหลับๆตื่นๆอยู่แดดส่องหน้าแหล่เบิดแล้วพ่อ
เอ อ ปกติเขาต้องนอนมื้อละ12ชั่วโมงเด้ อันนี้8ชั่วโมงบ่บ่บ่ได้เลย
อันนี้ผมแต่ได้นอนสามชั่วโมงครับผม
แหม
แม่เพราะการเราปกติเขาต้องนอนสิบสองชั่วโมง
อันนี้ได้นอน3ชั่วโมงคุ้มตาดำเลยไหม
แดดต้องหนาตัว
พี่เปียกนะครับ เปียกพงศธร
แดดต้องหนาข้าวหนึง
เปียกพงศธรคู่แข่งกับไผ่พงศธรนะครับ
โอ้
เอาหาวแล้วบ่บ่หาว
สุดยอดเลยอยากเห็นยกยกยกหยังเกาะลองให้นั่นเลย
พ่อได้เบิ่งอยู่บ่
เบิ่งซุมือยกยกยกใจให้เลยอย่างนั้นนะ
โอ้
เพลงสีดาวลุงเพิ่นสิบ่ได้เบิ่งเนาะ
สถึงมาเป็นแม่ยก
พ่อต้องไปเบิ่งทางยางดิ
สีดาว ยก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 ใจให้เลย
พ่อต้องไปเบิ่งทางยางดิ
ใครจังไหนจังไหนเออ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 
อิหยังอิหยังอิหยัง
งานคือทหารบกน้องว่า งานคือทหารที่เป็นลบอันนี้
แล้วเวลาเต้นก็สิเต้น
แล้วเคยเราเคยถึงทหารติ
เต้นจังซี่
เอาเราเป็นทหารได้ล่ะ
โอ้เฉพาะระยางคือทหารเนาะ
อ๋อทหารสมัครนี่พ่อ
เอาสมัครติ
ทหารสมัครอย่างดี
แม่นครับ
คือจะได้จังได๋สมัครทหาร
เอาสมัครทหารเพราะว่าอัน
ย่านได้
อัน แม่ว่าสิให้เรียนอันนั้นแหม
ในสิบ
บ่
เออ
ผมไปต่อนายสิบแล้วพ่อแต่ว่าลอยน้ำ
สมัครสมัครมาจังได้ออกไว้ก็
คือบ่เรียน
บ่เป็น
ก็ไปต่อก็มาล่ำอยู่เด็กบอกให้ไปเรียนก็บ่ไป
ต่อบัดนี้ อ๋อ
มันมีสอบลอยน้ำแหน่
ตอนหนูเป็นทหาร
สอบร้อยน้ำ
ขาถือว่าทอเข็ม
สอบร้อยน้ำว่าร้อยน้ำ
จากจากเป็นทหารเลยเลยมาเป็นหมอบัดนี้
สอบร้อยสอบร้อยน้ำว่าร้อยน้ำบ่เป็นบ่ไปเรียน
โอ้ยยังสิลอยน้ำบ่เป็น
เออ
เอาผมก็หัดว่าซั่น
ร้อยน้ำบ่เป็นตัว
ไป ไปทะเลเดี๋ยวนี้
ย่านน้ำตัว
เอาไปทิ่ม
มึงว่าได้ยินบ่แม่มเราบอก
ก็เลยบ่ได้เป็นทหารจ่อย
เออ
เป็นทหารพื้นก็ฝึกอยู่ในป่าผมขี่รถจักรยานส่งเอกสาร
ส่งแต่เอกสาร <laughs> ครูฝึกถามมาใครทำความเป็นยกมือก่อนหมู่
เออ
เออ
เอาเราก็ฉลาดจักหน่อยแหล้วเนาะ
ว่าเป็นจั่งใดเนาะนักเรียนมหกเนาะ
ไปเพิ่นย้านน้ำติล่ะ
เออ เออ จบปวสเนาะก็เฮ็ดเป็นทุแนวตัว
เออ
ย่านน้ำแม่ว่าให้ไปเรียนก็บ่ไปอีกบัดนี้
บ่บ่ได้ย้านน้ำดอกมันบ่รู้ถ้ามุดน้ำมันก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าลอยน้ำเอาหัวขึ้นมันมันบ่ได้ครับ
เป็นหยัง
มันจมเลย
มุดน้ำบ่หัวขึ้นจมเลยว่านะ
เออ
แม่น
ลอยน้ำบ่เป็นคือแม่
บ่
แม่บ่พาลอยน้ำ
ใจขาดก็คือตายครับผม
เออ
เออก็ธรรมดาเนาะใจขาดก็ตายแล้วเนาะ
ธรรมดา มีการตื่นมาว่าแดดเผาหน้าเจ้าของแล้วเบิ่งแดดเผาเพราะว่าสามนาทีแม่เปิดพัดลมแม่อันแดดเผาหน้าผมเบิดแล้วบ่มันหน้าดำแล้วบ่บ่มันหน้าแหล่แล้วบ่พะนะ
อืม
ของอีหลีตื่น
เออ แต่ว่าเราขาวเด้เนาะช่วงนี้เราขาวอยู่
น้ำหนักก็ลงไปละมาตรฐานสามถึงสี่โลก็ลูก
ฮะ
ลงจักโลล่ะ
ลงจากโลกอ่ะน้องสามโลแล้วบ่
สามสามนิดนิด
อ้าขนาดก็สี่โลเต็ม
สามนิดนิด
ปีปีที่แล้วจอยสุดจักโล
เว้ย
ปีที่แล้วสี่สิบแปดครับ
ปีนี้
ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้
ยังหาสิบสามอยู่
ตอนนี้ยังหาสิบสาม
โอ้ เดี๋ยวก็ลงอีก
เออ
เดี๋ยวท่องไว้เลยหาโลก่อนสิปิดวง48หุ่นนี่งามกว่านางงามพุ่นเด้อนางงามเขายัง40หนึ่งเด้อบ่สี่50เด้อนางงามนี่
เออ ปิดวงอ้วนว่าสนาเต็มปุ๊ปุ๊อยู่
แต่ลิตนซุ่มอ้วนๆนั่งข้างๆเนาะ
เอ้ย
บ่ลดจักเทื่อน่ะแหม
พ่อ
เขากิน
เดี๋ยว
บ้านเมืองเขาก็
แซ่บตลอดเวลา
กินแซ่บตลอดเวลา
บ้านเมืองเขาออกงานมีแต่จอยลงจอยลง
เนี่ย เออ
เออ
หนูเลยไปสั่งน้ำหนักออกงานมือแรกหกสิบหกสิบหกโล
เออ
มันไปสั่งมือนั้นหกสิบเก้าไหมพ่อ
ขึ้นสามโลสิบ่ขึ้นซะได้สแต็กว่าซั่น
บ่ขึ้นจังได
ลงมาก็สแต็กลงมาแต่แตกเนาะ
เออ บ่ขึ้นจังไดบ่ได้กินก็หิวบ่ได้กินก็ด่าหมู่บ่ได้กิน
เออ
โจ
ก็หา
เออ
หน้าโจหน้าได้ดิพ่อ
ทาง โจหน้าท่าน
แม่แม่อีหมูเด้งกินอยู่ตลอดเวลา
แม่ ไปมาแล้วมันไหลไปแล้ว
พ่อสรุปมีป้อมทั้งสองคน
ใส่
นี่แหละมีป้อมหนึ่งก็จอยโพดแล้วหนึ่งก็อ้วนโพด
อ้าวขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม